จุดโคมแล้วนะ สวยเปล่า จุดโคมแล้ว จุดโคมจุดประทีป ให้ชีวิตสว่างไสว แน่ ดูสิ จุดแล้วนะ จุดประทีปแล้ว 39 อัน เท่าอายุเลย จะจุดเท่าอายุเลย จะจุดเท่าอายุเลย 39 39 เอ๊ะ กระทงลอยไปหรือยัง ดูสิ ว้าว กระทง น้ำขุ่นเลย กระทงน้ำทำให้น้ำขุ่นเลย พรุ่งนี้ต้องล้างบ่ออีกแล้ว งานใหญ่รออยู่ <laughs> โอเค ลอยกระทงแล้ว ลอยกระทงก็ลอยแล้วละ จุดประทีปก็จุดละ เย้ บ๊ายบาย โชคดี เฮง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 